ในระหว่างที่ผมเล่นเกม Metro Royale อยู่นะครับ ก็มีคนโดนแบนนะครับ มาดูกันว่าเราไปยิงคนที่โดนแบนเนี่ย เราจะได้อะไรแล้วจะเป็นอะไรไหม เดี๋ยวไปดูกัน การดำยังไม่เปิดนะทุกคน เดี๋ยวไปดูหน่อย เข้าไปดูหน่อยแล้วกันในโซนรังสี เฮ้ย คนหลุด เฮ้ย ไอคนที่โดนแบนปะเนี่ย อุ้ย ของตก เซต6ตก โอ้โห เกาะ6กับกระเป๋าครับอุ้ยโชคดีผมไม่ได้เอากระเป๋าใหญ่มาครับ สับได้เลย คนนี้น่าจะโดนแบนแน่เลยผมว่านะเลยหลุดอย่างเงี้ยยังไม่เปิดจริงด้วยเนียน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 ปล่อยเขายิงกันไปครับ เขาน่าจะยิงกันตรงบอสนะเราเนียนเปิดกล่องเลยครับ กาดำว้าวได้ทอง500,000โอ้โหสรุปได้อันเดียวดวงไม่ค่อยดีครับได้อันเดียว เฮ้ยอุ้ยออกดีออกดีโอ้เขายิงกันเสร็จแล้วเขาก็ออกคอไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้วมันมีคนดักอยู่ทุกคนมันไม่ออกมาแล้วครับมาแล้วครับ ผมเป็นงูครับ อุ้ยตกของตกอุ้ยกระเป๋าเต็มเลย เนียนในมนุษย์เนียน โอ้โหออกอีกแล้วครับหักค่าเซ็ตผมล้านหนึ่งน่าจะถึง4ล้านนะถึง4ล้านไหม4ล้านหนึ่งเป็นล้านเลยเหรอพี่